สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ค่ำนี้นะครับ มาเบิ่งเชฟเบิ้มนะครับ เฮ็ดหยังให้เฮากินนะครับ พี่น้องนะครับ เรามาดูกันครับพี่น้อง คือพี่ชัย
แกงไฟลาย
เบิ่งครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดหยังกิน
สวัสดีครับ ผัดกะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพรารวม
ฮะ เอาอีหยังร่วมกัน ผัดกะเพราปลาคอดบ่ ผัดกะเพราปลาช่อนเหรอ
กะเพราหมูยอ
นี่
ฮะ อันนี้อีหยังนี่ ต้มปลามื้อนี้แม่นบ่นี่
แม่น
ผู้ใดต้มนี่
บอดเบิ่ม
บอดเบิ่ม
เอาไปกิน
บอดเบิ่ม
บอดเบิ่ม ไปซื้อไปกินในนอกไป ไปกินในนอก
มีผัดกะเพราหวาน
ฮะ
มีผัดกะเพราหวาน
ใช้ผัดกะเพรา ใช้กะเพรา
กะเพราบ่มี
เอากะเพราบ่มี ผัดกะเพราแดงนะ
เจ้าว่า
นะครับ ปลาที่หามามื้อนี้แหละนะครับ มาทำกับข้าวกินกันวันนี้นะครับ กินไส้ เฮ็ดอีหยังนั่น ทอดอีหยัง
หมู
ทอดหมูสามชั้น
อ๋อ
หมูสามชั้น
นะครับ
นั่นนี่ปลาเผา
ไปหาปลาแต่ว่าทอดหมูนะครับพี่น้อง
ปลาเผาก็มี
ทอดแล้วเอาให้มันแห้งๆ ก็ได้จังหน่อย
ทางนี้คืออะไรอ่ะ
ปลาเผาแม่
ปิ้งปลา ปลาคอ ปลาคอย่าง ย่างปลาคอครับพี่น้องนะครับ นะครับ ปลาคอหามามื้อนี้เนาะนี่เนาะ
แม่น
นะครับพี่น้องนะครับ หามาได้แล้วก็มาทำกับข้าวกินกันนะครับ
อันน้อยอยู่เฮียนไม่ใช่ตีนนี่บ่เห็นเฮียนแก้มอยู่กองไฟ
พิซซ่าครับ
สวัสดีครับ ทั้งหมดจาน
กินดู
ผัดกะเพรายังคือมีวุ้นเส้นนำ
บ่เคยกินมันเนี่ย อ๋อ นี่ผักเกษตรนำให้สุดยอด
เอา
พอแล้ว พอแล้ว
คือบ่หั่นน้อยๆ เป็นเส้นเป็นเส้นแหม หมูยอแหม
กินดูแล้วจะติดใจ
พี่น้องนะครับ วันนี้กับข้าวเรามีทั้งปิ้งปลา ผัดกะเพรา ทอดหมูนะครับ แล้วก็ต้มปลานะครับ พี่น้องนะครับ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานกิน มีน้องสาวมากินนำลาบเป็ดเมื่อวานเนาะนะครับ ฉลองส่งท้ายปีเก่านะครับ มื้อนี้ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องนะครับ
อาน้อยบ่อยู่ อาน้อยอยู่ไส
ถ่ายคลิปบ่
เอิ้นอาน้อยกับอาน้อยค่ะ เห็น
เอาไปให้เอาเด้อสันสู
เห็นแตรถ
เอาไปให้เขาเอาเข้าในเฮือนนั่นแหละ
เห็นรถปิกอัพบ่
แบบแซ่บ
บ่เห็นห้องก็บ่เห็นเลยเห็นปิกอัพอัน
ห้องเอาอยู่ในเฮือน แบ่งไปให้เอาสู
เห็นอยู่เขาเจ้าอ้วกเอาที่
เอิ้นมากินนำกันเอิ้นมากินนำกันจังแซ่บ
พ่อแน่หลิม
ลองลืม
อาสันขี่รถไกลมาบ่หัน
นี่หยังโอ้ยบ่ใส่ดอก
อย่าใส่หลายในเฮือนนะผู้แม่
บ่มัก
หอมหอม
ปลาสิตายเลย
ห้องเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าบ่เห็นบ่ออกมาเลย
เขาเจ้าหนาวเขาเจ้าอาบน้ำ
เอา
เอาไหมแม่ อยู่ได้นี่
หนาวพี่น้อง
เบิดอะก็เอิ้นมาคือบ่มากินนำกัน
ข่อยหนาว ยันบ่อาบอยู่น้ำ ขนาด3มื้ออาบน้ำเทื่อนึงยังหนาวอยู่พี่น้องนะครับ
ปั่น
มื้อนี้นะครับพาพี่น้องกินข้าวแลงแซ่บๆซะก่อนนะครับกับเชฟเบิ้มนะครับ
คอยก็กินเผ็ดบ่ได้เลยปากแสบอยู่แต่ว่ากินแล้วแสบ
เชฟเบิ้ม พาเฮากินพาเฮ็ด
พ่อว่าจังไหนล่ะน้องมาบ่ล่ะ
อยากให้กินมื้อนี้ นะครับ เนี่ย
เตยเป็นน้ำบักเหน่งบ่ทันเห็นมาเท่าเดียว
มันหนาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกันยาวก็ใช้ผ้ากะห่ม
ใส่
อยู่ไส
แค่น้องมา
ถือลมนิดๆหน่อยๆก็บ่ได้เลยมันเย็นอากาศมันเย็น
บ่มากินข้าวนำไอ้เข็มบ่
ไม่ใช่ลมธรรมดานะครับ
เอาฟอยมาหน่อยๆกระบากระยาเขาว่าเอาฟอยมาเนี่ยสวยๆ
จ้า ไปกินกับหยัง
เขาใส่เกียบเขามามัน
ต้มปลาครับผม
ขึ้นบ่มี
ต้ม ปลาคอนะครับพร้อมกับ ผัดกะเพราแล้วก็ทอดหมูนะครับ
ที่สมบักเก้เลยบัดนี้
ตักไปเขาหาคือเราสวยจอ
รักเล่นบ่หลาย
บ่หลายก็กินโลดบ่เห็นเขามาเด้
ผู้ใดบ่มากก็กินมื้ออื่น
มันบ่หลายปันกันกินค่ะ
ผู้ใดบ่มากก็กินมื้ออื่น
นก สิมาเอาเนี่ยหิวข้าวเอ้ยเบิดมื้อบ่ได้กินข้าว
อิหยังบาดนี่คือได้ปั้นข้าวแนวนี้
มันบ่ได้กินข้าว
ปั้นร้านกินเป็น
ฮะ
ตันเหรอเนี่ย
หิวข้าว
ตาม
ข่อยก็บ่ทันกินคือกันเด้เบิดมื้อมื้อนี้
หาเอามากินลูกหาเอามากิน
เอาสาดมาปูที่ล่ะมันจังเบิดกัน
กินข้าวพี่น้องนะครับกินข้าวเที่ยงข้าวแลง นะครับ วันนี้นะครับข้าวเที่ยงข้าวแลงที่เดียวพร้อมกันเลยนะครับ
เอา
ตลี
ดุย
ฮะ
เอาโทษบักเตยบ่ว่าโทษ
เพิ่นไปก็
สูบน้ำหาปลา
ไปเป็น
ก็แม่นนายเบิ่มนะครับ
ตลีหลายมองแท้เบิดมือเบิด
มีพ่อไปไสนี่ ฮะ
พ่ออยู่กองไฟหั่นแหล้ว
ยามไหนสิมา
ไปเอิ้นพ่อใหญ่เหลิมกินข้าวพี่น้อง เอิ้นพ่อใหญ่เหลิมกินข้าวพี่น้อง ไปไสบาดนี่ คือพ่อแต่กองไฟ ทางไหนน้อพ่อใหญ่เหลิม โอ้พี่เดชแล้ว ข้าวพ่อ จะไปใจนี่ อ๋อถามกับบ่ปากพ่อแง่นี่ โอ้แล้วไปเข้าห้องน้ำร้านบ่ออกจากห้องน้ำแล้ววะ <laughs>
ไปวนอีกแล้วบ่
ตลาดร้ายอยู่นี่
หนาวหนาวพี่น้องผ้ามัดหัวเสือตัวบักใหญ่หนึ่งเลาะบ้าน ไปไสบ้าน ไปไสบ้าน
ไปนำเอากะหรี่เตยตัว
โอ้ย
กินแล้ว เอากันกะทิเมื่อ กินแล้วค่ะ
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ครับ
แม่เนาะ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ ลูกเต่ามาโฮมกันไม่กินข้าวแซ่บ
นั่นนั่นนั่นนั่ง
เอาเสียบก็กินซะ
นั่งลงนั่งลง
บ่กินข้าวเบิดมือ ลูกไปสาป่า <laughs> สู่ป่า เขาก็มากินข้าวง่ายโล <laughs> ตาเหลือก แซ่บแซ่บมากินน้ำกัน
ปิ้งปลาแล้วครับ
ปิ้งปลา อย่างอื่นบ่มักผัดทอดแม่บ่มัก มักปิ้งมักย่าง กับแจ่ว ลวกผัก
นี่ด้วยป้ากินข้าวครับพี่น้องครับ
แก่
กินข้าวแรงครับผมนะครับ
แม่กิน
ข้าวแรงกินข้าวแรงเด้อ
แม่กินอยู่ลูกแม่กินอยู่นั่งลงนั่งลงมันสิลุยตุดลงหัวปาดปืด
พี่น้องเนี่ยยังกินข้าวแรงเนาะนะครับ
หืม
เออข้าวเที่ยงข้าวแรงพร้อมนะ
กินข้าวเที่ยง
ไปยิงไฟ
มาพี่น้องกินข้าวครับนะครับ
เฮาสิเมื่อว่ามันนี่สันท่านเมื่อ
วันนี้วันครอบครัวนะครับพี่น้อง
กินรอดแซ่บ
โอ้ยหมาจองอันอีกระชู
ประตูว่าปิดหมาเข้าตัว
โด
เดี๋ยวคุณไม่นั่งคุณนั่นดีแม็กคุณ
เออ
ดีแม็กไหนดีแม็ก
คุณดีแม็กดีคุณ
เขากินหน่อยเขากิน
มาลงมาสิเฮ้า
อ่ะมาครับพี่น้องนะครับ มากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับผม
เอา
เอานี่เดี๋ยวเอาไป แต่ฝุ่นรัฐบาล
นอนแล้วก็หนาว
ว่าปิดประตูค่ะแน่น่าสูหนาว เขาไปกินหน่อยเขาไปกิน
ครับพี่น้อง
มาพี่
เอ้าอากาศปูอยู่บ่น่ะ เห็นหุงอยู่บ่น่ะเอ้ยมามั่ว
กินข้าวครับ
ไอ้ไม่ใส่
อีหยังลูก
ดีบ่
ครับอยู่
กินกินกินเอ้าคือว่าเปิดไฟตัวนั้นใส่มันหัน รอตัวนั้นตายสมอง
คือนางไก่แม่
คือว่าอวยมัน
บ่นางไก่แม่
แหนมบ่เนี่ย
เขาพยายามกิน
เกี๊ยมมองแหนมนี่แหละ
ฉันมันคือว่ามันนี่หันหลอดไฟ
หมูใหม่เนาะ
กินน้ำในเด่น
อย่ามาหาลุง
เอ้าสูว่าเห็นหุงไงนี่
ให้ เฟซนาง
ทอดหมูครับพี่น้อง
เอา มันยังเราไม่กิน
ว่าสิเอาไฟมานี่ให้
ข้าวเที่ยงครับผม
จ้ำ
นี่ครับ
บางหน่อยมันอยากเอออยู่นี่ละ ได้อีหยัง
ไปใส่หลังคอ
เอาคือว่ามากินสิ
มามาแต่หน้าแล้วก็เขา
เขาคือว่ามาหาน้อง
ตั้งแต่ไปแล้วฟาดกัดกัด
ข้ามไปจูเหรอ
ข้าวเหนียวครับพี่น้อง
ถึงไหนเลย
พอเพิ่มสามผืนยังสั่นหน่อย
เอาไอ้ สมมาม่าบ่
มาอยู่ท่วมมา อีหยังล่ะสู สู้กินหน่อย
หัวผา
อันนี้มาเค็มเลยถึงบ่เจียว เออ ใส่ปิ่งเฮา
กินหยัง
ปลา
อยู่ในไฟ
กินปลาปิ่ง
สุกระบุเบิ่งก่อน
นี่แต่ของไทยๆนี่
จ้ำลูกจ้ำ
โอ้ยบักโดเมียนให้สูอยู่นี่สู
บอกครับพี่น้อง
โดเมียนพักเขาให้เขาบ่โด
ถึงเลยบ่จ้ำจ้ำ
อันนี้หมอแกงเก่าติ
ไม่เหมือนไฟเพชรเป็นหยังบ่
มันกินแล้ว มามาสู
กิน
อ๋อพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวเขา คลิปนี้เอาแค่นี้แล้วเนาะนะครับ ขอบคุณ พี่น้องก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้อง นะครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ปีใหม่ปี 64นะครับ
เซ่เซ่เซ่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ
ไปเออ
สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
มาเทเข้ามา มาแม่
สวัสดีเนี่ย